ครับก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะครับเพราะว่ายุคสมัยนี้โอ้โฮโรคร้ายอิหยังก็มาหลายขึ้นหลายๆคนก็เข้ามาสนใจในเรื่องของสุขภาพการมีโครงการแบบนี้ก็อย่างที่บอกไปแหละครับให้พี่น้องประชาชนได้มีสุขภาพแข็งแรงอย่างยั่งยืนนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะไปต่อกันที่จังหวัดยโสธรค่ะทางสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรเพิ่นจัดพิธีทำบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าเสริมสิริมงคลสำนักงานใหม่และก็สร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้านสื่อสารมวลชนค่ะ สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนายชาญชัยสอนศรีวิชัยผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรค่ะเพิ่นเป็นประธานฝ่ายฆราวาสและก็หลวงปู่เป้พระครูอรัญญเขตคณารักษ์วัดหนองปาบกเพิ่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในพิธีเฮ็ดบุญตักบาตรถวายภัตตาหารเช้าเพื่อเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตและกะสำนักงานที่ได้รับการปรับปรุงใหม่พร้อมทั้งอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้าหน้าที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรสื่อมวลชนและกะเครือข่ายประชาสัมพันธ์ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะและก็ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงานรวมไปถึงเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิตให้กับผู้ร่วมงานทุกคนซึ่งจัดขึ้นที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธรค่ะมีหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนสื่อมวลชนนักจัดรายการวิทยุและก็เครือข่ายประชาสัมพันธ์เข้าร่วมทำบุญตักบาตรบรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและก็ความเป็นกันเองค่ะ